ข้อเจ็ดเป็นเรื่องของ จีโนไทป์ ฟีโนไทป์ พวกเซลล์สืบพันธุ์ของมนุษย์เนาะ แบบพวกเขาเรียกว่าอะไร ระบบพันธุกรรม ในเรื่องของระบบพันธุกรรมจริงๆพี่อยากจะอธิบายในนี้ให้ยาวๆ แต่ว่าพี่ไม่มีปากกานะคะ ก็เลยใช้ มันต้องใช้เมาส์เขียนอะมันเขียนยากก็เลยขออธิบายแบบเข้าใจสั้นๆแล้วกันเนาะ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเขาได้ตรวจพบยีน ถ้าเกิดอันนี้เป็นคนที่เข้าใจได้อะมันคือแบบแค่เห็นปุ๊บตอบได้เลย เห็นโจทย์ปุ๊บรู้คำตอบทันที โรคทางพันธุกรรมก็คือโรคทาลัสซีเมีย พบในลักษณะด้อย ตอนนี้มีคู่สามีภรรยาสี่ สี่คู่ด้วยกัน เขาบอกว่าผลการตรวจคู่สามีภรรยาคู่ใดมีความเสี่ยงที่ลูกในครรภ์จะเป็นโรคทาลัสซีเมียได้บ้าง เมื่อมีความเสี่ยงที่เขาจะมีลูกออกมาเป็นทาลัสซีเมียได้ จะต้องมียีนด้อย กำหนดมาเป็นสองตัวเนาะ ตัว B ใหญ่อ่ะเป็นยีนเด่น B เล็กเป็นยีนด้อย คำตอบก็คือคู่ไหนที่ทั้งพ่อและแม่มียีนตัว B อยู่ ข้อหนึ่งตัดทิ้งได้ทันที เพราะว่ามีทั้ง B ใหญ่ B ใหญ่กับ B ใหญ่ มันไม่มียีนด้อย มันมีแค่ยีนเด่น ข้อสอง ข้อสองนี่เป็นคำตอบได้เพราะว่าแม่มี B เล็ก พ่อก็มี B เล็ก ส่วนข้อสาม ข้อสามต่อให้แม่มี B เล็ก แต่พ่อเป็น B ใหญ่ทั้งคู่ แต่ว่าเมื่อเกิดการปฏิสนธิการเอามารวมกันได้ยีนหนึ่งตัวต่อให้ได้ยีนที่เป็น B เล็กจากแม่ แต่ว่าพ่อก็ได้ B ใหญ่มาอยู่ดี ดังนั้น B ใหญ่ของพ่อมันก็จะเกิดการข่ม B เล็กที่ได้จากแม่ทำให้ไม่สามารถที่จะทำให้ลูกออกมาเป็นโรคทาลัสซีเมียได้ ส่วนข้อสี่ เห็นอะไรไหมเอ่ย มี B เล็ก อันนี้ B เล็กทั้งสองตัวเลย ต่อให้ได้ ยังไงก็ต้องได้ B เล็กจากพ่อ แต่ว่า B เล็กจากแม่มีโอกาสแค่ครึ่งเดียว อันนี้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่ามีโอกาส อันนี้มีโอกาสประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่ามีโอกาส ดังนั้นคำตอบที่จะถูกต้องในการตอบได้ตัดข้อสามทิ้ง เหลือข้อสองกับข้อสี่ ตอบช้อยนี้นะคะ เป็นคู่ที่สองและก็คู่ที่สี่เป็นคำตอบที่ถูก